คุณดูออกไหม เราจะถามประโยคนี้เป็นภาษาอังกฤษว่ายังไง เดี๋ยวไปฟังกันค่ะ
กุ้งเอ็กซ์เพิร์ท ฝึกพูดภาษาอังกฤษด้วยวิธีธรรมชาติ
คุณดูออกไหม เวลาที่เราจะถามใครสักคนว่าเห็นสังเกตเห็นหรือเปล่าถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างเช่นเราไปตัดผมมาใหม่ไปทาสีเล็บมาใหม่มีเสื้อผ้าใหม่แบบนี้ค่ะ แล้วเราจะถามว่าดูออกไหมสังเกตเห็นไหมอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถถามเป็นประโยคภาษาอังกฤษได้ว่า can you tell can you tell ตัวอย่างสถานการณ์นะคะ อย่างเช่น um, I got a new haircut can you tell ซึ่งก็แปลว่า ฉันไปตัดผมมาใหม่ คุณดูออกหรือเปล่านะคะ ค่ะเดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงตัวอย่างจริงจากคลิปวิดีโอสั้นๆกันค่ะ
Can you tell?
Can you tell the difference? Can you tell the difference?
Can you tell them it's thirty-five? Can you tell them it's thirty-five?
How can you tell which ones are dead and which ones are not? How can you tell which ones are dead and which ones are not?
Well, then can you tell me exactly where he is? Well, then can you tell me exactly where he is?
Can you tell me anything about it? Can you tell me anything about it?
ถ้าเพื่อนๆมีประโยคไหนอยากรู้เพิ่มเติมก็สามารถพิมพ์ไปที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะ